สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้ เพอร์เฟคคาร์ นะคะ แล้วก็ยืนอยู่ข้างๆลูกค้าที่น่ารักวันนี้นะคะ มารับรถตู้นะคะ Commuter ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เรามาทำความรู้จักลูกค้ากันจ้า ลูกค้าคะ
ครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออนันต์ครับ
ค่ะ คุณพี่อนันต์คะ
ครับ
อ่าวันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
นครปฐมครับ นครปฐมครับ
เราอยู่นครปฐมทำไมถึงอ่ารู้จักร้านรถ เพอร์เฟคคาร์ เราได้คะพี่รู้จัก
เอ่อรู้ดูดูจากขายดีครับ
ได้ยังไง
แล้วก็เข้ามาซื้อครับ
ค่ะอ่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่ที่ได้เข้ามาดูรถที่นี่
ก็โอเคครับ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ครับนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกกังวลใจอะไรไหมคะ เลือกซื้อรถมือสองครั้งแรก
ก็มีบ้างครับ แต่ว่าคิดว่ามีประกัน ก็
ก็คือว่าทางร้านมีการรับประกันในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ใช่ไหมคะ ก็เลยตัดความกังวลตรงนี้ไป วันนี้พี่หนึ่งซื้อรถไปทำ
ไปวิ่งงาน ไปวิ่งงานกองสลากเข้าสัญญา
โอโอเคค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นการซื้อขายกันแบบซื้อเงินสดเลยนะคะ พี่หนึ่งก็กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ เลือกซื้อรถที่บริษัท Perfect นะคะ วางเงินก้อนเดียวจบเลยนะคะ รับรถไปใช้งานนะคะทำมาหากินเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่หนึ่งนะคะอ่าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ พี่ขอให้รถคันนี้นะคะ พี่กอบโกยเงินเข้ามาให้พี่หนึ่งร้อยเท่าพันเท่านะคะ พี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะพี่ สวัสดีค่ะ